อดีตคู่รักเจนนิเฟอร์ ลอว์เรนซ์กับนิโคลัส ฮอลท์โคจรมาเจอกันในกองถ่ายหนังเรื่อง X-Men Apocalypse ซึ่งกำลังเดินหน้าถ่ายทำเพื่อให้ทันฉายเดือนพฤษภาคมปีหน้าค่ะ แม้ความรักของทั้งคู่จะปิดฉากลงแต่ความสัมพันธ์ฉันเพื่อนยังคงอยู่ เพราะดูจากภาพที่ผู้กำกับไบรอัน ซิงเกอร์เอามาโพสต์ลงอินสตาแกรมแล้ว ก็พอจะรู้ว่าการทำงานราบรื่นดี แม้โอกาสลมพัดหวนจะเป็นไปได้น้อย เพราะต่างก็มีคนรักใหม่แล้วนั่นเองค่ะ ส่วนเอกแถวหน้าเคท เบคคินเซลก็เตรียมกลับมารับบทแวมไพร์สาวสุดแกร่งในหนังเรื่อง Underworld ภาค 5 ที่ค่าย Lakeshore Entertainment ไฟเขียวมาแล้ว แถมยังดึงตัวผู้กำกับหญิงแอนนา เฟอร์รอสเตอร์มากุมบังเหียน แต่ที่ทำให้คอหนังสาวๆตาโตก็คือการที่ภาคนี้พระเอกหนุ่มหล่อ ทีโอเจมส์จากหนังเรื่อง Divergent จะมาร่วมบู๊สนั่นด้วย หนัง Underworld ภาค 5 มีคิวเปิดกล้องที่กรุงปรากเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ปิดท้ายด้วยมิวสิกวิดีโอเพลง Bad Blood ของนักร้องสาว Taylor Swift ที่สร้างสถิติมีคนคลิกชมทางเว็บไซต์ Vevo มากถึง 20.1 ล้านครั้งภายในเวลา 24 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งมากกว่ายอดชม MV เพลง Anaconda ของสาว Nicki Minaj ที่เคยทำไว้ 19.6 ล้านครั้งเมื่อปลายปีที่แล้วซะอีก งานนี้เทเลอร์ก็ไม่พลาดแชร์ข่าวใหญ่นี้ผ่านทวิตเตอร์พร้อมขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่มาช่วยกันสร้างสถิตินี้ร่วมกันค่ะ